ทักทายยามเช้านะคะ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ทุกคน ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ถึงเช้านะคะ วันนี้พายุยังไม่หมดนะคะ ยังมีฝนตกอยู่นะคะ ทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ ทุกคน ทักทายเพื่อนๆ พี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้บรรยากาศนะคะ ทุกคน บรรยากาศฝนตกนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ท่านผู้ชม มาชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ตอนนี้ ตื่นเช้ามาฝนตกหนักนะคะ ทุกคน บรรยากาศนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน เปียกหมดนะคะ แล้วก็มีน้ำท่วมขังนะคะ ทุกคน น้ำท่วมขังเป็นบริเวณกว้างนะคะ ตอนนี้กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน